จะจับนิ้วเท้า นิ้วมือเราอยู่ก็ไม่เห็นเราตถาคตเพราะไม่เห็นธรรม ฟังดูแล้วน่าคิด แต่คนทำไมจึงไม่รู้สึกตัวการเห็นธรรมนั่นเราต้องไปเห็นพระพุทธเจ้า หรือไปเห็นสีแสง เทวดาผีอะไรต่างๆเหล่านั้น อันนั้นไม่ใช่เห็นธรรม เห็นธรรมคือเห็นเรากำลังทำกำลังพูดกำลังคิดนี่เองเรียกว่าเห็นธรรม ธรรมะแท้ๆอันนี้ที่อาตมาพูดนี้เรียกว่าธรรมะ ดังนั้น ที่ท่านนักศึกษาพยาบาลหมอ เรียนมามากแล้ว ที่อาตมาพูด นี้ เป็นการหาได้ง่ายๆเพราะว่า มันมีอยู่ที่เนื้อที่ตัวของเราท่าน นักศึกษาพยาบาลหมอเรียนมามาก พิจารณาดูดิ ทำไมจึงพระวักกลิกไปอยู่กับพระพุทธเจ้าทำไมจึงไม่เห็นพระพุทธเจ้า เพราะไปมองดูแต่พระพุทธเจ้า ไม่ได้มองดูตัวเอง ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดไม่เห็นธรรมผู้นั้นไม่เห็นเรา ให้เราคิดว่าเห็นธรรมนั้น ไม่ใช่สีแสง ไม่ใช่ลูกแก้วหรือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ไม่ใช่พระพุทธรูปเหล่านั้น เห็นธรรมก็เห็นตัวเรากำลังทำกำลังพูดกำลังคิด คนเมื่อเราเห็น ตัวเรากำลังทำกำลังพูดกำลังคิดท่านว่าอยู่โดยชอบ อยู่ด้วยสติ อยู่ด้วยสมาธิอยู่ด้วยปัญญา อันนั้นแหละคือพระอรหันต์ก็ไม่ว่างจากโลกนี้ พระอรหันต์นั่นก็คือมองเห็นเพื่อนเราทำและมองเห็นเราทำมองเห็นเพื่อนเราพูด และมองเห็นคำพูดของตัวเรา และมองเห็นเพื่อนเราคิด และมองเห็นจิตใจของเรานึกคิดนี่เอง แม้จะไปนับเม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทะเลนั้นได้ ครบทุกเม็ด แต่มันก็แก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ แก้ปัญหาสังคมไม่ได้ แม้จะเอาหัวมุด ลงไปใต้ดินเดินอยู่ใต้ดินเดินอยู่ใต้น้ำมันก็ยังแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ แก้ปัญหาสังคมไม่ได้ จะบินอยู่เหมือนนกนี้ ก็ตาม ถ้าแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ แก้ปัญหาสังคมไม่ได้การเหาะ เหมือนนกนั่นดีแล้ว การเอาหัวมดดินลงไปใต้ดินใต้น้ำเดินอยู่ใต้ดินใต้น้ำดีแล้ว การนับเม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทะเล พื้นดินนี่ได้ทุกเม็ดดีแล้วแต่มันแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ มันก็ยังไม่สมบูรณ์ บัดนี้คนเดิน ตามถนนหนทางไม่ต้องเดินใต้ดินไม่ต้องเดินใต้น้ำ ไม่ต้องเหาะเหมือนนกไม่ต้องไปนับเม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทะเลที่ไหน แต่แก้ปัญหาตัวเองได้แก้การสับสนวุ่นวาย แก้ความขุ่นเมือนขุ่นมัวในตัวเองได้ อันนั้นท่านว่า มีค่ามากที่สุด มีค่ามากที่สุดเพราะชีวิตนี่ซื้อไม่ได้ ขายไม่ได้ แต่พวกนักศึกษาพยาบาลหมอ ได้เคยไปเมืองนอกเมืองนาหรือกรุงเทพนี่ก็เหมือนกัน เคยเห็นตลาด หรือบริษัทห้างร้านขายชีวิตคนบ้างไหม เคยไปหลายจังหวัดเคยไปหลายอำเภอแม้กรุงเทพ ก็มาดูแล้วไม่เคยมีคนขายชีวิตของคน ดังนั้นชีวิตของคนเนี่ยไม่ควรที่จะให้เป็นทุกข์ อันทุกข์นั้น ก็เพราะเราหลงกายลืมใจ หลงตนลืมตัวภาษาธรรมะเรียกว่าโมหะ ครอบงำจิตใจอันนี้ก็เป็นการพูดความจริงเรียกว่าสัจธรรม คนเราถ้าไม่หลงตนไม่ลืมตัว ไม่หลงกายไม่ลืมใจก็เรียกว่าอยู่โดยชอบ อยู่ด้วยสติ ด้วยการเห็นแจ้ง ก็เรียกว่าอยู่โดยชอบ อยู่โดยไม่ชอบ ก็อยู่ด้วยความขุ่นมัวความสับสนวุ่นวายความเดือดร้อน นั่นเอง ดังนั้นคำว่าสัจธรรม หรือ ความจริงนั้นมันหนีไปจากความจริงไม่ได้ ดังนั้นท่าน ได้ศึกษา ได้เล่าเรียนมามากประสบการณ์มามากลองไปพิจารณาดูอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระวักกลิกว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดไม่เห็นธรรม ผู้นั้นไม่เห็นเรา คือคนหลงตนลืมตัวหลงกายลืมใจไม่เห็นตัวเรานี่เอง ถ้าคนใดไม่หลงตนไม่ลืมตัว ไม่หลงกายไม่ลืมใจ อยู่ด้วยสติ ด้วยปัญญาด้วยการเห็นแจ้งการทำการพูดการคิด นั่นท่านเรียกว่าเห็นธรรมะแท้ เนี่ยธรรมะ นี่เขาเรียกว่าเป็นสัจจะคือของจริงของแท้ ไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรผัน แม้จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ก็เป็นอยู่อย่างนี้ ไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ก็เป็นอยู่อย่างนี้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าของเราคือเจ้าชายสิทธัตถะกุมาร เรียกว่าสมณโคดม เป็นคนอินเดียค้นพบเป็นคนแรกยุคของเรานี่เอง ท่านก็มาสอนคนอินเดีย เมื่อคนใดต้องการชอบก็ฟังคำพูดคำสอนของท่าน งดเว้นจากการทำชั่วพูดชั่วคิดชั่ว มองเห็นอยู่อย่างนี้ไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายไม่มีความสับสน ไม่เดือดร้อนไม่ขุ่นมัว ท่านก็เรียกว่า เป็นผู้มีบุญ เป็นผู้มีกุศลเรียกว่าสลาดนั่นเอง คนสลาด จึงจะมองเห็นตัวเองได้ คนใดยังความสลาดไม่พอ ก็ยังโง่หลงอยู่ก็ไม่มองเห็นตัวเอง อันนั้นเรียกหลงตนลืมตัวภาษาธรรมะเรียกโมหะ เข้าครอบงำจิตใจ ดังนั้นเมื่อได้ฟังคำพูดคำกล่าวคำเตือนจากเพื่อน ของเรา หรือจากครูของเรา หรือจากพระสงฆ์องค์เจ้า ผู้สอนก็ตาม หรือบิดามารดาของเราผู้สอนก็ตาม เราต้องมาดูจิตดูใจของเราว่า ปัจจุบัน มันคิดอะไร พอใจเพราะเรื่องอะไร ไม่พอใจเพราะเรื่องอะไร เราต้องมอง ดูอยู่ที่จิตที่ใจของเรานี่เอง อันนี้เรียกว่าอยู่โดยชอบ เมื่อเราเย็นอกเย็นใจในขณะไหนเวลาใด นั่นแหละคือนิพพาน จึงเป็นสมบัติของคน เป็นสมบัติของมนุษย์ พระอรหันต์ก็เป็นสมบัติของคน เป็นสมบัติของมนุษย์ นิพพานก็เป็นสมบัติของคน เป็นสมบัติของมนุษย์ เรียกว่ามนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ มันเป็นสมบัติของเรา เป็นทรัพย์ภายในของเราจริงๆ อันนี้ ดังนั้นเราไม่สนใจกันที่ตรงนี้ เราไปสนใจเรื่องการเอาบุญ การไปทำความสงบ นั่งภาวนา พุทโธบ้าง สัมมาอรหังบ้าง นับหนึ่งสองสามบ้าง ดูลมหายใจบ้าง หรือดูท้องพองยุบบ้าง จี้ปาถะ ไม่เคยมาดูจิตดูใจของเรา อันนั้นมันดีแล้ว คำว่าความสงบในที่นี้ทุกคนต้องการ ความสงบมันเป็นผลพลอยได้เพราะมีปัญญา ฟังแล้วก็น่าคิด คนจะล่วงทุกข์ไปได้เพราะปัญญา ไม่ใช่คนจะล่วงทุกข์ไปได้เพราะ ไปนั่งให้มันสงบ ความสงบนั่นคือไม่สับสน ไม่วุ่นวาย ไม่เดือดร้อน ไม่ขุ่นมัว ไม่เศร้าหมอง เพราะจิตใจสะอาด จิตใจสว่าง จิตใจสงบ จิตใจบริสุทธิ์ จิตใจผ่องใส จิตใจว่องไวสามารถมองเห็นอะไร ได้ทุกอย่างตาเห็น ตาไม่รู้สึกตัว ใจมันรู้ หูฟังเสียง หูไม่รู้ว่าเพราะไม่เพราะ ใจมันรู้ ตาเห็นสวยไม่สวย มันไม่รู้ ใจมันรู้ ดังนั้นที่พูดวันนี้ก็หมายถึงจิตใจ การทำกรรมฐานก็ดีแล้ว การให้ทานก็ดีแล้ว การรักษาศีลก็ดีแล้ว การเจริญวิปัสสนาก็ดีแล้ว ถ้าหากยังไม่สงบ ก็แสดงว่าเรายังไม่เกิดปัญญา พระพุทธเจ้าสอนคนในประเทศอินเดีย สอนคนที่ยังไม่รู้ให้รู้ สอนคนที่กำลังทำผิด ให้กลับคืนมาทำให้ถูกต้อง สอนคนที่มีทุกข์ แล้วก็ทำทุกข์ให้มันหมดไป นั่นแหละคือ สอนของจริงของแท้ แต่คนอินเดียก็มีแข้งมีขา มีมือมีเท้าเหมือนกันกับคนไทย คำว่าคนคนนี่หมายถึงสิ่งที่สับสนวุ่นวายนั่นเอง เราก็มาเลือกคัดจัดหาเอาสิ่งที่มันไม่สับสนไม่วุ่นวาย มาคู่ครองกับชีวิตของเรา อันนี้ก็เรียกว่าเป็นคน เป็นมนุษย์ เป็นเทวดา เป็นพระอินทร์พระพรหม ที่สุดก็เรียกว่าเป็นพระอริยบุคคลได้ท่านว่าอย่างนั้น คำว่าพระอริยบุคคล กับพระอริยสงฆ์เนี่ย ให้เราเข้าใจว่าสมมุติ อริยบุคคลหรือสมมุติอริยสงฆ์ มันสมมุติคำว่าอริยบุคคล ก็หมายถึงอาริแปลว่าข้าศึกยะก็แปลว่าพ้นไป ถ้าหากเป็นพระอริยสงฆ์ก็เป็นผู้บวช ก็เรียกพระอริยสงฆ์ อาริก็แปลว่าข้าศึกยะก็แปลว่าพ้นไปเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าบุคคลธรรมดาอย่างที่พวก ท่านนักศึกษาและพยาบาลคุณหมอไม่ได้บวช ถ้ามองเห็น ทะลุ เจาะลงไปที่ตรงนี้ก็เรียกเป็นพระอริยบุคคล ถ้าเป็นพระสงฆ์ บวชก็เรียกเป็นพระอริยสงฆ์คำว่าพระคำนี้แปลว่าผู้สอนคน พระแปลผู้ประเสริฐ ถ้าหากคนใด อยู่กับธรรมะ อยู่กับพระ ก็เรียกประเสริฐ ถ้าหากคนใด ในทางตรงกันข้ามอยู่กับผีอยู่กับเปรตอยู่กับสัตว์ ก็เรียกว่า ไม่ประเสริฐ ก็เรียกว่าผี มีแต่คนทำชั่วพูดชั่วคิดชั่วเท่านั้น จึงเป็นผี ผีก็มองไม่เห็นตนเห็นตัวอีกซะด้วย คนที่มีตาทิพย์ก็เรียกพระอรหันต์คือตาสติ ตาปัญญาเห็นแจ้ง คนทำชั่วพูดชั่วคิดชั่ว ถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกว่าไอ้ผี ถ้าเป็นผู้หญิงเขาเรียกนางนี่คือผี ถ้าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็เรียกพระองค์นั้นองค์นี้คือผีเนี่ย เพราะเราไม่เคยมาวิพากษ์วิจารณ์กันทางจิตใจ แต่ร่างกายนั้นเป็นคนแข้งขาหน้าตามือเท้าเป็นคน ใจมันเป็นผี เราเคยได้ยินได้ฟังกันบ้างไหม ทางบ้านหลวงพ่อพูดว่าเมื่อโกรธขึ้นมาแล้วใจไม่ดี พูดกับลูกกับหลาน หรือเป็นสามีภรรยากันก็ตาม เนี่ยใจไม่ดี อย่าเข้ามาใกล้ ถ้าหากว่าเรารู้จักว่าใจไม่ดี ก็ทิ้งเสียอันมันไม่ดี แล้วก็ให้มันดีเสีย มันก็หมดเรื่องกันเท่านั้นเอง คำพูดเหล่านี้มันเป็นความจริง มันเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้ ก็เรียกว่าสัจธรรม สัจจะแท้ การเปิดประตูสัจธรรมวันนี้ก็ได้ชี้แนว แนะแนวให้ท่านมาดูที่จิตที่ใจตัวเอง การไปไหนมาไหนทำพูดคิดดูจิตดูใจของตัวเอง คือเป็นการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมนั้นไม่ใช่จะไปนั่งภาวนาอย่างเดียว อันนั้นมันเป็นเวลาว่างๆ เราจึงจะไปนั่งได้ ถ้าเรามีการมีงานอย่างที่เรามาโรงพยาบาลนี่ จะไปนั่งหลับตาภาวนาอยู่มันไม่ได้ ก็ต้องทำการทำงานตามหน้าที่ของเรา ผู้เป็นนักศึกษา ก็ต้องตั้งใจศึกษา ผู้เป็นพยาบาลก็ต้องตั้งใจพยาบาลดูแลคนไข้ ผู้เป็นหมอก็ต้องพยายามดูคนไข้ว่าโรคอันนี้เกิดมาจากอะไรที่ไหน ก็ให้ยากินไป บางครั้งโรคก็หาย บางครั้งโรคก็ไม่หาย เป็นอย่างนั้น โรคทางเนื้อหนังนี้หมอรักษาได้ แต่โรคทางจิตใจนั่นเล่า หมอบางทีอาจจะเป็นโรคก็ได้ พยาบาลอาจจะเป็นโรคก็ได้ นักศึกษาอาจจะเป็นโรคก็ได้ โรคทางจิตใจของโรคจิตวิญญาณ ไม่ใช่โรคบ้านะ ที่พูดนี่ โรคบ้า โรคใบ้ อันนั้นเป็นเรื่องของหมอพอจะมองดูได้ โรคที่หมอรักษาไม่ได้คือโทสะเกิดขึ้น โมหะเกิดขึ้น โลภะเกิดขึ้น มีความยึดถืออะไรต่างๆเกิดขึ้น นั่นโรคทางจิต โรคทางวิญญาณ ก็ต้องอาศัยฟังคำพูด ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เราต้องมีสติ มีปัญญาฟัง แล้วโรคอันนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะเราไม่หลงตน ไม่ลืมตัว ไม่หลงกาย ไม่ลืมใจ พูดภาษาบ้านเรา ถ้าพูดภาษาธรรมะเนี่ย โมหะ ไม่เข้ามาครอบงำจิตใจ เพราะจิตใจไม่เศร้าหมอง จิตใจไม่ขุ่นมัว คือจิตใจนั้นเป็นปกติ ความปกติ กาย ปกติวาจา ปกติใจ ก็เพราะ เรามีสติ มีสมาธิ มีปัญญาจัดการกับสิ่งที่มันมืดมัว มาปก มางอม หรือมาปิด มาบัง ไม่ให้เราเห็นชีวิตจิตใจของเรานี่เอง ถ้าเรามีสติ มีสมาธิ มีปัญญาอยู่แล้ว โทสะ โมหะ โลภะ เกิดขึ้นไม่ได้ ก็เรียกเป็นปกติ ผิดปกติคราวใด เราต้องรีบมาดูจิตดูใจของเราคราวนั้น นี่การทำง่ายๆ แต่เราไปเข้าใจมันลึกเกินไป อย่างที่ท่านนักศึกษา พยาบาลหมอนั่งฟังหลวงพ่อพูดอยู่ในขณะนี้ มองดูใจเราบ้างไหม เป็นยังไงใจเราปกติไหม สบายไหม เนี่ย ความสบายท่านก็เรียกว่าบุญ บุญคือความสบาย คือความสุขนั่นเอง เรียกว่ากุศล แปลว่าคนสลาด คนที่ทำผิด พูดผิด คิดผิด และไม่ได้พิจารณาตัวเอง ก็มีความสับสนวุ่นวายเดือดร้อน ขึ้นในตัวเราก่อน แล้วเราจึงไปพูดกับเพื่อนเรา หรือในสังคมนั้นเกิดสับสนวุ่นวายเดือดร้อนขึ้นทั้งสองทาง นี่เอง ดังนั้นที่อาตมา มาให้ข้อคิดเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจ ของพวก ท่านนักศึกษาและพยาบาลหมอในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วท้ายที่สุดนี้ อาตมาพร้อมด้วยท่าน นักศึกษาและพยาบาลหมอ นั่งฟังอาตมาพูดอยู่ในขณะนี้อาตมาขออ้างอิง เอาคุณของพระพุทธเจ้าและพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณของพระอรหันตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเตือนจิตสกิดใจของพวกเรา ให้พวกเราได้หันเข้ามากลับเข้ามาดูการทำการพูดการคิด ดูผ่านเข้าไปถึงจิตถึงใจ แต่อย่าไปดูมากหัวใจ ดูถึงความคิด มันคิดเข้ามาเราต้องเห็นต้องรู้ต้องเข้าใจต้องสัมผัสมันได้ แต่อย่าเข้าไปในความคิดมันคิดแล้วก็ปล่อยไป มันคิดแล้วก็ปล่อยไป เรียกว่าวางเฉย เมื่อเราคิดแล้วเข้าไปในความคิดเรียกว่าอุปาทาน ขอให้ทุกคนทุกคนได้ประสบพบเห็นเอาจิตใจสะอาด จิตใจสว่าง จิตใจสงบ จิตใจบริสุทธิ์ จิตใจผ่องใส จิตใจว่องไว สามารถมองเห็นอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิตนี้หรือเวลาอันใกล้นี้จงทุกทุกคน เทอญ อ้าว ถ้ามีปัญหาข้อสงสัยก็ถามได้ สิ่งที่ รู้นะ ถ้าถามปัญหาสิ่งที่ไม่รู้ก็ แก้ไม่ได้ เพราะว่า ตัวของหลวงพ่อหรือตัวของอาตมาเนี่ยไม่เคยได้ศึกษา มาก แต่พูดภาษากลางก็ยังไม่เพราะ มีปัญหาอะไร ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็แล้วไป การหาธรรมะง่ายๆอย่างที่ตัวหลวงพ่อพูดนี่